หลายๆ คนคงรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ iPad เปิดตัวใหม่ด้วยกัน 2 รุ่น นั่นก็คือ iPad Air 4 กับ iPad Generation 8 มันมีอะไรกันบ้างนะ เหมาะที่จะซื้อมากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลย มาดูกันที่ iPad Air 4 กันก่อนเลยนะครับ หน้าจอไร้ขอบไร้ปุ่มโฮมเหมือนกับ iPad Pro เลยทีเดียว ชิปที่ใช้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ A14 Bionic ขนาดเล็กจิ๋วหลิว เพียง 5 นาโนเมตร ว่ากันว่าแรงกว่าชิปตัวเก่าถึง 40% เลย GPU ถึง 4 คอเล่นเกมตัดต่อ โอ้โห ทรงพลังมาก พร้อมกับ Touch ID ที่ปุ่ม Power แบบใหม่ด้วยดูสีตามภาพ ตัวกล้องกล้องหน้า FaceTime ความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะจ๊ะ หน้าจอ Liquid Retina ขนาด 10.9 นิ้ว มีพอร์ต USB Type C ไว้ถ่ายโอนข้อมูลเหมือน iPad Pro เลยนะครับ ถ่ายโอนสูงสุดได้ถึง 5 Gigabit per sec นะครับ รองรับ Magic Keyboard Smart Keyboard Apple Pencil รุ่นที่ 2 เหมือน iPad Pro เลยนะ พร้อมกับ Wi-Fi 6 รับสัญญาณแรงกันเลยทีเดียว iPad Air มาพร้อมกับสีใหม่ให้เลือกถึง 5 สีตามภาพนี้เลยนะครับ ราคาตัว Wi-Fi เริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ ส่วนตัว Wi-Fi Cellular เริ่มต้นอยู่ที่ 24,400 บาท แต่ยังไม่มีขายในไทยนะครับ ต้องรอกันอีกนิดนึง ตัวต่อมามาดูที่ iPad Generation 8 iPad รุ่นที่ 8 นี้มาพร้อมกับชิป A12 Bionic ถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วนี่ถือว่าแรงแบบก้าวกระโดดเลยนะ ว่ากันว่าแรงกว่าแท็บเล็ต Android ที่ขายดีอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ รองรับ Apple Pencil 1 Smart Keyboard Touch ID ที่ปุ่ม Home ด้วย มีราคาส่งเสริมการศึกษาสำหรับน้องๆที่อยากจะนำไปใช้ในการเรียนควรค่าแก่การซื้อมากนะ ราคาตัว Wi-Fi เริ่มต้นอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับ และตัว Wi-Fi Cellular เริ่มต้นอยู่ที่ 15,400 บาท แต่ถ้าราคาโปรนักศึกษาน่าจะมีลดหรือว่าแถม AirPods ให้สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPad อยู่เนี่ย อย่างตัว iPad Air ตัวใหม่นี้ถือว่าโอเคไม่น้อยเลยนะครับ ด้วยชิปตัวใหม่ที่โคตรจะแรง แต่ถ้าคุณอยากได้ความจุสูงๆราคาก็จะอัพเพิ่มไปอีกนะ ราคาที่ผมแจ้งอยู่ณตอนแรกจะเป็นราคาที่ตัว 64 จิกเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว